สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh กับจันจีค่ะ เริ่มต้นช่วงแรกกันเลยนะคะ กับ Jerhigh Check in นะคะ จันจีพาทุกคนนะคะ มาคาเฟ่แถวนาราธิวาสซอย 8 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่มีบรรยากาศน่ารักอบอุ่นนะคะ มีเครื่องดื่มของหวานให้ทานกันด้วยค่ะ ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะ เอาใจคนรักแมวค่ะ แต่ที่นี่ไม่ใช่คาเฟ่แมวนะคะ แต่เป็นคาเฟ่ที่มีแมว เธอเป็นใครอ่ะ ไปแล้วเหรอ นี่คือน้องมะเน่งเป็นแมวประจำที่นี่อีกหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าคาเฟ่ที่มีแมวต่างจากคาเฟ่แมวยังไง เอ๊ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ทริงมาตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่ใน Catnip Café นั่นเองนะคะ แล้วก็อยู่กับเจ้าของ พี่วัดนั่นเองค่ะ จากวงพาราดา
มันจะต้องเสียงไม่มาอย่างนี้ อะไรอย่างนั้น
อยู่ใน Catnip Café ทำไมหนูเจ็บคอ
เออ
ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่มีแมวแต่ไม่ใช่คาเฟ่แมว
ถูกต้องครับ
แต่ชื่อก็คือ Catnip Cafe
อ่าใช่
ที่มาเป็นไปของที่นี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับเมื่อก่อนบริเวณเนี้ยรอบๆร้านเนี่ยแมวจรเยอะเลยไม่รู้ทำไงเพราะว่าบ้านนู้นก็บ่นบ้านนี้ก็บ่นบอกว่าแมวจรทำความเดือดร้อนลำยุ่งยาก
เข้าใจค่ะเพราะว่าแถวบ้านจีก็มีเหมือนกัน
อะไรเงี้ย ใช่ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าอ้าวเลี้ยงก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแมวตัวแรกที่เข้ามาที่นี่คือ
น้องไปเที่ยวนานแล้ว
อ๋อน้องไปดาวแมวแล
ไปแล้ว
้ว
แมว generation แรกๆก็จะค่อยๆหายตายจากไปตามปกติตลอดระยะเวลา
ตามปกตินั่นแหละ
11 ปีที่เราเปิดมาก็คือเรารับมาตลอด
เปิดมา11 ปีแล้วที่นี่
ครับ
คือจุดเริ่มต้นแรกๆก็คือเป็นคาเฟ่ปกตินี่แหละ
จริงแล้วคาเฟ่มันไม่ได้ขายแค่สถานที่แต่มันคือบรรยากาศมันคือขาย community
ค่ะ
ขายความสุขขายรสนิยม
กาแฟอร่อยอร่อย
เราชอบอย่างไหนเราชอบวัตถุดิบตัวไหนเราก็ให้ลูกค้าได้ทานแบบนั้นแบ่งปัน sharing เรื่องของรสชาติเรื่องของบรรยากาศกันมากกว่าอีกหนึ่งที่มาที่เราไม่ได้ตั้งใจก็คือเป็นคาเฟ่ที่มีแมว
ใช่
แต่ไม่ใช่คาเฟ่แมว
ต่างจากคาเฟ่แมวยังไงครับ
คาเฟ่แมวแน่นอนว่าเขาต้องเอาน้องแมวเป็น product ซึ่งทันทีที่เมื่อเอาน้องแมวเป็น product อย่างที่เมื่อก่อนช่วงก่อนหน้านี้มันมีข่าวกระแสออกมาบ่อยๆว่าไปเจอหลังร้านแบบแมวนอนป่วยแมวนู่นนี่นั่นไม่ได้รับ maintenance ไม่ได้รับการดูแลเหมือนใช้เป็น
เป็น product นั่นเอง
product หลายๆที่ที่เปิดเป็นคาเฟ่ ที่มีสัตว์เลี้ยงหลายๆอย่างไม่ใช่เฉพาะแมวเขาจะเปิดด้วยความรักเปิดด้วยความรู้สึกว่าเขาอยากดูแลอยากให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกว่าได้เล่นได้สัมผัสกับสัตว์เลี้ยงที่เป็นเพชรจริงๆไม่ใช่ product ความต่างกันมันอยู่ตรงนี้คือ feeling เวลาเข้ามาแล้วเหมือนคุณจะเดินเข้ามาที่บ้านเพื่อน
อ๋อใช่เหมือนเรามาเล่นแมวของเพื่อนไม่ใช่เล่นแมวแบบจะไม่ได้แบบมีขนมมีไก่ต้มอะไรให้เขากินไม่ได้มีจำหน่าย
ใช่เหมือนมาบ้านเพื่อน ไม่มี ไม่มี
คือเราอยากเล่นเขาก็เล่น
บางทีลูกค้ามาแล้วเล่นกับแมวแรงเราก็ด่าด้วยซ้ำ
อ่า
ด่าลูกค้าบางทีเขาอาจจะมาเพราะกระแสอย่างอื่นเช่น
อ๋อกาแฟดี
คนลงโพสต์เรื่องเค้กเรื่องเครื่องดื่มมาถึงพอเห็นแมวก็ใช้เท้าเขี่ยถ้าไม่ชอบแมวรบกวนกลับบ้านไปเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้แอบโกรธแหละ
คือบางทีก็แอบโกรธแหละ ครับ
โกรธแหละคือจริงๆเราเอาแมวทุกตัวมาอยู่ที่นี่ก็เปรียบเสมือนเหมือนสมาชิกในครอบครัวของเราแล้วเหมือน
เหมือนลูกอ่ะ ใช่เพราะเราดูแลเขาตั้งแต่เล็กๆทุกตัวนะฮะผูกพันแหละ
ค่ะก็คือคนที่จะมาใช้บริการที่นี่เนี่ยต้องทราบก่อนว่าเจ้าของ
ปากหมาปากหมาครับ
พี่วัด <laughs>
เกมสุดป่วนกลับมาอีกแล้ว กับความป่วนแรกก็คือ ให้น้องจันจิตามหาแมวที่อยู่ในร้านนี้มานานที่สุด พร้อมแล้วเริ่ม
ใบให้ง่ายๆเลยแมวตัวที่อยู่มานานที่สุดจะเป็นตัวที่รู้เรื่องที่สุดติ๊กตอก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 
เอาตัวนี้แล้วกันโมแนง
ทำไมอ่ะ
พอตะกี้เรียกก็เดินมา
จริงๆแมวตัวที่อยู่มานานที่สุดก็พี่แหน่งนี่แหละครับ
อารมณ์แนงบอก
เป็นตัวเดียวที่ห้ามเล่นพุง
ห้ามเล่นพุง
อย่าเอานิ้วมือไปแหย่น้องแมว
ใช่ไหนลองให้ฟังสิคะ ฮะ
<laughs> ฉันเอานิ้วมือไปแหย่น้องแมวเออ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 
ฉันเอานิ้วมือไปแหย่น้องแมว
ความป่วนต่อไปก็คือ น้องแมวตัวไหนมีวีรกรรมมากที่สุด
เข้าปั้นเข้าปั้นแน่นอนเลยวัน
เป็นคำตอบ
ที่
ผิดครับ
อ้าว ทำไมอ่ะ
โดนแล้ว คือจริงๆแล้วน้องที่มีวีรกรรมมากที่สุดจะเป็นถั่วหง
ตัวไหนคะ
ถั่วหงที่รับแขกอยู่ข้างนอก
อ๋อ
ไอตัวขาวเหลืองมันก็จะชอบวิ่งตัดหน้ารถ ขาหักแล้วก็จะแบบมานั่งโวยวายรักษาเกือบหายปีนขึ้นต้นไม้เรียกรถดับเพลิงมา3คัน
เอาใหม่ อ่า
ดังลั่นทั้งซอยพอรถดับเพลิงมามันก็วิ่งลงต้นไม้ด้วยขาหัก
กวนเหมือนกันนะคะ
มันสร้างเรื่องมันกวนตัวที่วีรกรรมเยอะสุดจริงๆก็น่าจะเป็นพี่ปั้นลูกค้าวางตังไว้บนโต๊ะมันก็งับไป1ใบขโมยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเอาไปเลย
เอาไปเลยเราฝึกไว้
ฝึกเอาวะ
เรามาป่วนข้อสุดท้ายกับการให้น้องจันจิตามหาน้องแมวที่อายุน้อยที่สุด พร้อมแล้ว เริ่ม
โอ๊ยไม่รู้นี่ก็ไปสั่งกาแฟ10แก้วไป
สีขาวตัวจิ๋วตัวนี้6 เดือน
6 เดือนเนาะ
6 เดือนใช่ไหมคะ
6 เดือน
6 เดือนเขาตัวเล็กสุดในร้านนั่นแหละ ได้เขียนกฎเอาไว้ไหมคะถ้าจะเล่นกับ
จริงๆอะถ้าหลักๆแล้วมาก็เราไม่มีกฎอะไรขออย่างเดียวอย่าเล่นกับน้องรุนแรงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่าทำท่ารังเกียจให้เห็น
เดี๋ยวกูจะด่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆยังไม่ได้ชิมกาแฟของที่นี่เลย
เดี๋ยวจัดให้
เห็นบอกว่ามีขนมด้วยขนมนี่ขนมรับมาจากไหนหรือทำเองคะ
ใช่ พี่เจี๊ยบทำเองหุ้นส่วนร้าน
ไหนดูซิ
ดูหน้าซึ่งนางไม่ค่อยอยากออกทีวี
ว้าวดูหน้าคนทำแล้วมันต้องอร่อย และนี่ก็คือเมนูนะคะที่พี่วัดจัดมาให้จริงๆแบบจัดเต็มนะคะนี่นะคะก็คือ Siamese Coffee นะคะเป็นการ mix ระหว่างกาแฟไทยกับกาแฟสดก็นี่ coconut cake นะคะต่อนะคะช็อกโกแลตลาวาเดี๋ยวมันจะไม่ลาวานี้เขาทำเป็นเท้าแมวนะคะมีไอศครีมวานิลาแล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยอันนี้เป็น Summer Frozen Yogurt ค่ะอันนี้ก็คือ tie-dye coconut tie-dye cocoa ฝากร้านอย่างเป็นทางการเลยกันค่ะ
ครับ ก็ใครที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศนะครับของ คาเฟ่ที่
ที่มีแมว
มีแมวเป็นคาเฟ่ที่เป็น relax place จริงๆที่เราตั้งใจไว้ให้คนที่มาได้เปลี่ยนบรรยากาศในการนั่งเล่นนั่งพักผ่อนหรือว่ามาพบปะเพื่อนฝูงนะครับก็แวะเวียนมาได้นะครับนราธิวาสซอย
ค่ะ
8ถ้าบอกว่ามาจาก Pet Lover
นี่
สปอร์ตมาก5 บาท 10 บาทว่าไปบอกมาจาก Pet Lover ดูประจำ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ฉันเอานิ้วมือไปแย่น้องแมว ไปกิน
ช่วงนี้นะคะจินจิจะพาไปเจอกับสาวน้อยคนสวยนะคะซึ่งอดีตเขาเป็นนักร้องแต่ตอนนี้ผันตัวไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วค่ะกับคุณนัตตี้นิฮงโกะค่ะซึ่งเขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่อาหารหรือว่าภาษานั่นเองเขามาพร้อมกับคู่หูของเขาค่ะชื่อน้องคุตจังเป็นแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์เดี๋ยวไปเจอกับเขาเลยดีกว่าค่ะกับ คู่หูคนดังค่ะ งะอิจินิซังงะอาริกาโต
สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะ เป็นนักร้องเก่าอยู่ RS นะคะ เพลงอาจจะคุ้นๆกันก็มีเพื่อนหรือแฟนหรือว่าที่ว่าของความเสียใจ
หากเทความรักในใจฉัน ออกมานับคงไม่เหลือ
แล้วตอนนี้ก็อยู่กับน้องคุจัง คุจังก็เป็นลูกสาวของนัตตี้เองนะคะ มีชื่อจริงด้วย ชื่อจริงว่าคุซุริจังค่ะ คุซุริแปลว่ายารักษาโรคนั่นเองนะคะ คุจังเนี่ยได้มาจากเพื่อนนะคะ ก็คือมีพี่น้อง3ตัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เขาให้มาเนี่ยในราคาที่ถูกมากๆเลย แล้วก็แถมข้าวสาร1ถุงด้วย ข้าวสารก็คืออาหารนะคะ อาหารถุงใหญ่เลย1ถุงนะคะ แต่ว่าเขาน่ารัก ตอนเด็กๆก็คือเห็นเขา3สีค่ะ แล้วก็บอกอุ้ยสีเขาแบบเขาเป็น3สีแบบพาสเทลค่ะ คือปกติเราเห็นแมวทั่วไป3สีแบบสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือพาสเทลแล้วก็คุมโทนมากๆเลย วีรกรรมของคุจังเยอะมากเลยนะคะ เขาเป็นแมวที่ไม่ค่อยเหมือนแมวค่ะ อย่างตอนเช้าอ่ะเขาจะมาเลียหน้านัตตี้ตลอดเลย ทรมานค่ะ เหมือนผีอำทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลียหนักมากแบบแก้มนี่แบบช้ำน้ำลายแบบเต็มหน้าเลยนะคะ โชคดีที่เป็นคนที่แบบเป็นสิวยากนะคะ ไม่งั้นป่านนี้คงแบบหน้าคงแบบเป็นสิวทั้งหน้าแล้ว แล้วเขาชอบเล่นวิ่งไล่จับอะค่ะ คือเขาเรียกว่า alert alert อย่างเงี้ยเขาจะวิ่งมาแล้วก็แบบมาขู่เรา แล้วให้เราวิ่ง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 ไล่เขา แล้วก็ไปแตะตึ้งแล้วก็วิ่งหนีไปซ่อนแอบ สักพักเขาจะวิ่งมาตามเรา แล้วเขาก็มาแอะเราปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปไล่เขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จนเขาเหนื่อย พอเขาเหนื่อยแล้วเขาถึงจะหยุด <laughs> ของเล่นชิ้นโปรดของคุจังเนี่ยจริงๆแล้วมีเยอะมากค่ะ จะมีตุ๊กตากระต่ายตัวเล็กๆตัวหนึ่งค่ะ ที่เขาจะแบบชอบคาบแล้วก็เดินไปเดินมาคาบแล้วก็แบบฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยพามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาชื่อพี่ยัมมี่ค่ะ แล้วก็มีพี่กุ้งด้วยนะ พี่กุ้งก็คือเป็นหมอนรูปกุ้งค่ะ เมื่อก่อนพี่กุ้งจะตัวใหญ่มากเลย ตอนนี้พี่กุ้งก็ตัวเล็กลงเรื่อยๆนะคะแล้วพี่กุ้งก็แบนด้วย <laughs> ต้องคอยเอามาตบให้มันฟูค่ะ เพราะว่าพี่กุ้งน่าจะโดนทับบ่อยทับเยอะพี่กุ้งแบนไปแล้วตอนนี้ค่ะ บางทีก็พาคุจังไปเที่ยวบ้างนะคะ ตอนเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยก็มีแบบพาไปทะเล พาไปน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เขาแบบได้ออกไปเจอข้างนอก แต่ว่าตอนเด็กๆอะเนาะคือเขาก็จะขี้กลัว ตอนนี้ยิ่งโตก็ยิ่งกลัวมากขึ้นนะคะ ก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาไม่ได้ชอบออกไปข้างนอก เวลาถ้าเกิดจะไปข้างนอก หรือว่าจะไปธุระข้างนอกไปต่างจังหวัดนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพี่เลี้ยงส่วนตัว <laughs> เป็นรุ่นน้องนะคะ เป็นเพื่อนๆ คือทุกคนก็จะแบบว่า พี่นัทเมื่อไหร่พี่นัทจะไปเที่ยวอ่ะเพราะว่าทุกคนก็จะแบบจองคิวคุตจังอยากมาเล่นกับคุตจังเพราะเวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านเนี่ยคุตจังจะเป็นเด็กน่ารักกับคนอื่นนะคะเพราะว่าเขารู้ว่าเขาคนนี้มาให้ขนมเรามาให้อาหารเรานะคะอีกอย่างหนึ่งที่พี่เลี้ยงเขาประทับใจมากเลยก็คือเวลาที่ให้อาหารหรือว่าให้ขนมเงี้ยค่ะแล้วแบบให้สูงๆนิดนึงเขาจะยืนขึ้นมาค่ะคือยืนสองขาเหมือนเด็กเลยแล้วก็ยืนนานด้วยนะคะ จะสังเกตว่าขนคุตจังอาจจะดูแหว่งๆนิดนึงนะคะเป็นเพราะว่าหมามีตัดเองค่ะเป็นหมามี barber ค่ะเนื่องจากว่าคุตจังเขาไม่เอาใครเลยล่าสุดก็คือร้านที่อาบน้ำเขาประจำเนี่ยบอกเราว่าขออนุญาตค่ะไม่รับแล้วได้ไหมคะ คุตจังทำลายร่างกายพี่ๆทุกคนนะคะทั้งกัดทั้งถีบทั้งทุกอย่างเลยนะคะถ้าใครที่มีความสามารถในการตัดขนคุตจังได้นะคะ โทรมาได้ที่ 091 นะเบอร์ขึ้นข้างล่างนี้เราเล่นนะคะก็มามีเลยต้องตัดเองอาบน้ำเองตัดเองทำทุกอย่างเองตัดเล็บตัดขนเองคืออาจจะแหว่งแหว่งนิดนึงนะคะคุตจังก็จะไม่ค่อยพอใจค่ะ ไม่สวยเลยเนาะลูกเนาะ ไม่สวยเลย คุตจังเนี่ยถ้าให้นิยามว่าเป็นอะไรในชีวิตนัตตี้เนี่ยนะคะถ้าตามชื่อเลยก็คือคุซุริจังก็คือเป็นยารักษาค่ะเป็นคนที่เยียวยาหัวใจแล้วก็คลายความเหนื่อยล้าให้กับเราค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นเหมือนลูกสาวค่ะเป็นลูกสาวคนนึงเลยเป็นสมาชิกในครอบครัวคนนึงอะค่ะเป็นความผูกพันที่ ถ้าเราคุยกับเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเขาจะรู้เรื่องแล้วที่มหัศจรรย์เลยก็คือว่านิสัยเขาจะเหมือนเรามากแล้วเราจะเหมือนเห็นตัวเองในสัตว์เลี้ยงของเราค่ะสำคัญก็คือว่า แค่ใส่ใจแล้วก็ดูแลเขาให้ดีอย่างเงี้ยค่ะเขาจะรับรู้ได้ว่าเรารักเขาค่ะ ตอนนี้นัตตี้ก็มีช่องทางนะคะทั้ง Facebook Fanpage นัตตี้นิฮงโกะนะคะจะเป็นเกี่ยวกับรีวิวญี่ปุ่นแล้วก็สอนภาษาญี่ปุ่นค่ะส่วนของคุตจังเนี่ยนะก็คือมี IG ค่ะเอาไว้เก็บรูปน่ารักน่ารักเขาจะชอบ create ท่าใหม่ๆที่ IG คุซุริ_จังค่ะส่วนเกี่ยวกับฮูเล่บวยเกี่ยวกับบวย homemade เนี่ยนัตตี้ก็มีเพจอยู่ที่อุเมะมาจิบวย homemade ค่ะ
ช่วง Pet Influencer นะคะเจนจิมี แมวน่ารัก 3 ตัวนะคะ มาจากเพจนี้เลยค่ะ Little M Cat นั่นเองนะคะ เขาขึ้นต้นด้วยตัว M ทุกตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องมะลิ น้องมันคุด หรือว่าน้องมันเผานั่นเองค่ะ ซึ่งหลักๆแล้วเขาทำเพจนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากจะ collect รูปของน้องแมวทั้ง 3 ตัวนั่นเอง เจนจิก็มีเพจนะ อัพรูปตั้ง 500 รูปคนตามแค่ 700 เอง กิสโมของเราไม่น่ารักหรอก เดี๋ยวไปดูความน่ารักของเจ้าแมวทั้ง 3 ตัวได้เลยค่ะ ในช่วง Pet Influencer ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อมินนะคะ เป็นคุณแม่แมวของน้องๆ บ้าน Little M Cats นะคะ ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด 3 ตัว พี่คนโตก็จะเป็นพี่มะลิ ส่วนคนนี้น้องมังคุดแล้วก็ไอตัวจิ๋วมาพอดี ชื่อน้องมันเผา ทั้งหมดก็เป็นสายพันธุ์ British Shorthair หมดเลยค่ะ จริงๆ ตั้งใจให้เป็นตัวเอ็มเพราะว่าคล้องกับชื่อเรา เพราะว่าเราชื่อมิ้นเหมือนกัน เป็นทาสแมวอยู่แล้ว แล้วก็ชอบแมวมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แล้วพอมีบ้านแล้วก็รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวแล้วก็เหงาเลยอยากได้น้องแมวมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วด้วยความที่เพื่อนๆเขาก็ยุบอกว่าเอ้ยเราทำเพจสิพอดีเราอยากแชร์ภาพความน่ารักของแมวน้องๆบ้านเราค่ะ ถึงจะซนไปบ้างแต่ก็แมวก็มีความน่ารักอยู่ค่ะ นิสัยค่อนข้างต่างกันสุดขั้วนะคะ เพราะว่าอย่างพี่สาวเนี่ยเขาจะมีความแบบคุณนาย คือมีความเป็นแมวมากๆ แบบจะไม่ค่อยแบบเล่นกับคนเท่าไหร่ คนนี้เรียกว่าตัวแสบของบ้าน จะมีความเป็นแบบสาวกระโปโล กระโดกกระเดกแบบจุนจ้าน ชอบแบบป่วน ส่วนน้องมันเผาก็เขายังเด็กอยู่ใช่ไหมคะเขาก็จะมีความแบบซนซื่อๆหน่อย ชอบกวนพี่ๆเขาค่ะ ก็อย่างคลิปล่าสุดที่ได้โพสต์ไปก็จะเป็นคลิปที่น้องเล่น roller coaster อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหมวกเราก็จะจับน้องเขาใส่หมวกบ้างของร้านที่เป็น ของคนไทยด้วยกันนะคะ ก็มีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นจะมีน้องมังคุดที่เขาเป็นแบบตะกายมุ้งลวดอะค่ะ คือเขาจะแบบไต่เหมือนสไปเดอร์แมนเลย เวลาคนเห็นก็จะแบบอุ๊ยน้องไต่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะซนงอแง จริงๆ คือแหกปากร้องโวยวายอยู่ค่ะ ถ้าเป็นโดยรวมคิดว่าน่าจะเป็นการที่น้องๆเขาชอบใส่เสื้อผ้าใส่อุปกรณ์แมวรีวิวทำให้คนที่แบบชอบซื้อสินค้าแมวเหมือนกันเขาก็จะมาติดตามเราคาเฟ่หรือไปโรงแรมแล้วก็จะคอยเสาะหาพวกสถานที่ที่สามารถพาน้องแมวไปได้ค่ะ ก็จะจับน้องเขาแต่งตัว ตลอด เพราะเราก็เป็นสายแบบช้อปปิ้งตั้งแต่มีแมวมาเราก็จะแบบซื้อของให้แมวอย่างเดียวเลยของเราก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ วีรกรรมสุดแสบของพี่มารีเลย เคยพาไปเดินชายหาดใช่ไหมคะ เขาน่าจะนึกว่าชายหาดเนี่ยเป็นกระบะทรายแบบขนาดใหญ่ ฝรั่งแบบนอนอาบแดดอยู่ คือเขาก็แบบมองแมวแบบอุ้ยแมวอยู่แบบ so cute น่ารักจังเลยกำลังแบบชมเท่านั้นแหละไอ้ลูกเราแบบเหมือนแบบตั้งท่าแบบจะอึพอดี เราก็เลยแบบ oh my god รีบอุ้มกลับเข้าห้องเพราะว่าถ้าไม่งั้นก็คือเราต้องเป็นคนตักขี้ตรงนั้นเลยมันจะแบบ เดี๋ยวจะเสียบรรยากาศกันหมดส่วนมังคุดนี่ดูจากสภาพก็คือชอบหนีออกจากบ้านค่ะจริงๆก็ไม่ได้หนีไปไหนไกลคือแบบเวลาเราเปิดปิดประตูอย่างเงี้ยเขาจะแบบไวมากมีวันนึงเหมือนเขาน่าจะมุงลวดมันขาดอยู่แล้วตอนนั้นไปข้างนอกแล้วมันอยู่ดีมันก็มุดไปออกไปค่ะซึ่งเราไม่รู้เลยเราก็แบบเอ๊ะลูกเราหายไปไหน สรุปสุดท้ายลูกเราอยู่นอกบ้านตกใจมากดีใจที่ลูกเราไม่ได้ไปไหนเพราะเขาไปมุดอยู่ใต้ท้องรถอะค่ะคือแบบตอนนั้นกลัวมากส่วนทุกตัวแต่ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีวีรกรรมเท่าไหร่ ความสามารถพิเศษก็คือกินนอนแล้วก็ป่วนประสาทเวลาเรียกเราก็จะแบบร้องเหมือนคุยกับเขาแบบเมียวเมียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคนที่รู้ก็คือส่วนใหญ่แมว10ตัวเรียกเราก็คือมา1ตัวเท่านั้นอีก9ตัวคือไม่สนใจเรา <laughs> นี่ไหม นี่ ไม่มานี่ไหม เข้ามาลูกไม่ได้ออกไปไม่เป็นไรเราจะตัวเราเข้าไปเอง ถ้าใครที่ชอบแต่งตัวให้กับน้องแมวไม่ว่าจะเป็นน้องแมวหรือน้องหมาหรือว่าชอบพาสัตว์เลี้ยงของเราไปที่สถานที่ต่างๆที่เป็น pet friendly อย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มาติดตามน้องๆเพราะว่าน้องๆเนี่ยก็ชอบแต่งตัวเหมือนกันแล้วก็ชอบไปเที่ยวสถานที่ต่างๆชอบรีวิวสถานที่ชอบรีวิวเสื้อผ้าก็สามารถติดตามได้เพราะเรามีความชอบที่เหมือนกันค่ะตอนนี้น้องมีเพจมี IG ชื่อ IG Little M Cat ค่ะก็สามารถติดตามได้ซึ่งในอนาคตก็อาจจะทำเพจในช่องทางอื่นๆเพิ่มอีกค่ะ
ทาสแมวเคยสงสัยกันไหมคะว่าเชื้อราในแมวเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันสามารถติดต่อคนได้หรือเปล่า เอ๊ะจันจิก็เหมือนเคยติด เดี๋ยวเราไปถามคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะ ในช่วงอ๋อโอเคกับคุณหมอค่ะ
สำหรับเรื่องเชื้อราในแมวนะคะ โดยมากน่าจะเป็นเชื้อราที่ผิวหนัง เกิดจากเชื้อราที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมทั่วไป โดยธรรมชาตินะคะ ถ้าแมวแข็งแรงดีที่อยู่ตามธรรมชาติได้นะคะ แมวที่จะเป็นเชื้อราที่ผิวหนังนะคะ ก็คือจะต้องเป็นกลุ่มแมวที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีแมวเด็กมากๆ เลี้ยงแออัดจึงจะติดเชื้อราจากธรรมชาติได้ สำหรับการติดเชื้อราที่ผิวหนังในแมวนะคะ สามารถทำให้ติดแมวที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ติดผู้เลี้ยงได้ แต่ยังไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าคนที่จะติดเชื้อราจากแมว ก็คือจะต้องเป็นคนที่อยู่ในภาวะภูมิคุ้มกันตก ส่วนอาการนะคะ ก็คือจะมีอาการขนร่วง ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยเป็นวงแดงแห้ง แล้วก็อาจจะมีรอยขุยผิวหนังที่ลอกรอบๆ แล้วก็จะมีอาการคันนะคะ แล้วก็การรักษานะคะก็คือถ้าเป็นน้อยๆ อาจจะใช้เป็นลักษณะการรักษาด้วยการใช้ยาฆ่าเชื้อราเฉพาะที่หรือว่าแชมพูได้ แต่ถ้าเป็นเยอะเนี่ยก็คือจะต้องไปพบสัตวแพทย์ แล้วก็ให้ยารักษาเชื้อรานะคะ
ที่ใจรอ รออยู่
จันจิเชื่อว่านะคะต้องถูกใจทาสแมวตลอดทั้งรายการกับ Pet Lover by jerhigh ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลากับจันจิแล้วก็ Pet Lover by jerhigh นะคะ ขอบคุณ Catnip Café นะคะ ซึ่งตั้งอยู่นาราธิวาสซอย 8 นั่นเอง ถ้าใครอยากจะมาดื่มกาแฟทานขนม มาเล่นกับน้องแมวมาที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ฝากด้วยค่ะกับช่องทาง Pet Lover by jerhigh นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ดูย้อนหลังกันค่ะ ไม่ก็ TikTok นะคะ Facebook นะคะ หรือว่า Instagram ไปกด follow กันด้วยนะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วจันจิขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า เนี่ยอิจินิซังเนี่ยอาริกาโต
ไม่รบกวนยามค่ำคืนจะไม่เห่าหอน ขอเพียงสักครั้งฉันจะทำให้เธอใจอ่อน เพราะฉะนั้นไม่อยากจะเป็นแค่เพียงหมาจร หัวใจรอให้ใครมารับไป แล้วจะมีบ้างไหมใครสักคนที่ใจรอ รออยู่ตรงนี้ไง รอให้เธอมารับไป ให้เธอเป็นเจ้าของรับรองไม่ทำให้เธอเหงา เธอเราอยู่ด้วยกัน